สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับ ในค่ำคืนของวันที่เก้านะครับเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมเมื่อคืนนี้ผมก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกนะครับ เมื่อคืนนี้เนาะใน ในรอบ ลาวสามัคคีแล้วก็หวยลาว vip อย่างน้อยมาตัวเด่นตัวเจาะนะครับพี่ๆเนาะถ้าแบบนี้ก็ <coughs> ค่อยยัง ค่อยยังชั่วนะครับเนาะเพราะว่า หลายๆวันมานี้มาแต่ตัวเด่นนะครับตัวประกบคู่ไม่มาเลยนะครับรอบแรกของเรานะครับผมให้สามกับเก้าเนาะผลที่ออกศูนย์ สาม เก้ากับแปด ศูนย์นะครับพี่ๆ อืมสามตัวในผิดตัวเดียวเนาะผมให้สาม เก้า เจ็ดอันนี้ศูนย์ เก้า สาม เก้านะครับ ก็ในตัวประกบคู่นะครับส่วนมากถ้าเป็นตัวเด่นผมจะไม่ประกบคู่ให้นะครับเนาะแต่ถ้าใครจับตัวเด่นก็นี่เลยนะครับสามกับเก้านะครับรูดเก้านะครับเข้าไปตรงๆนะครับพี่ๆ สาม เก้านะครับผมเนาะใคร เอาสามหรือเอาเก้าไปรูดในเด้งบนเด้งล่างนะครับเนาะ ไม่ใช่เด้งบนเด้งล่างหมายว่าสองเด้งเนาะถ้ารูดสามก็เข้าสาม เก้าถ้ารูดเก้าก็เข้าสาม เก้าประมาณนี้นะครับเนาะ สองเด้ง <coughs> นะครับผม ส่วนลาวสามัคคี vip ผมให้สามกับเก้านะครับผลที่ออกหก ห้า หนึ่งกับหนึ่ง หกอันนี้หลุดไปนะครับพี่ๆนี้หลุดไปเนาะให้เก้า หก สาม หกออกหนึ่ง หกนะครับ ส่วน หวยลาว vip นะครับพระเอกของเรานะครับ ก็ผมให้ศูนย์กับหกรูดหกนะครับ ผลที่ออกศูนย์ ศูนย์ เก้ากับเจ็ด ศูนย์นะครับพี่ๆ ศูนย์ ศูนย์ เก้ากับเจ็ด ศูนย์นะครับ ใครวิ่งรูดที่ศูนย์นะครับพี่ๆเด้งบนเด้งล่างนะครับแต่ของเราเจาะเข้าที่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์นะครับมาในตัวเน้นนะครับส่วนศูนย์ เก้าไม่มีเนาะแต่ถ้าเกิดใครเอาไปวิ่งไปรูดนะครับเด้งบนเด้งล่างนะครับก็ยินดีกับพี่ๆด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับผมขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่าเนาะเพิ่งเข้ามาอาจจะยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับ ค่ำคืนนี้มาดูกันนะครับว่าได้ตัวไหนบ้างนะครับรอบแรกผมได้ สี่ แล้วก็แปดนะครับ สายรูดผมให้ไปที่ เลขแปดนะครับผม สี่ ศูนย์ สี่ สาม สี่ เก้า แปด สาม แปด สี่ แปด เก้า นะครับผม สามตัวผมให้ไปที่ สี่ แปด เก้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วน ลาวสามัคคี vip ผมได้หนึ่ง แล้วก็เจ็ด สายรูดให้ไปที่เลขเจ็ดนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด หก นะครับ สามตัวให้ไปที่หนึ่ง เจ็ด ห้า นะครับผม นี่เลยนะครับ ส่วน หวยลาว vip นะครับผมได้ตัวเด่นเหมือน ลาวสามัคคีนะครับ ก็คือสี่กับแปดนะครับแต่ว่าตัวรูด ผมให้ไปที่เลขสี่ นะครับ แปด ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เก้า สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ เก้า นะครับสามตัว แปด สี่ เจ็ด นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสลับแนวทาง ลาวสามัคคีแล้วก็ลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับก่อนออกไปนะครับได้แนวทางตัวเด่นตัวเด็ดแล้วชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่ารับชมหนังขยาเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ๆโชคดีทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ